พี่ชวนโจเล่นแชร์ดีกว่า
ฮะ
ชวน
<laughs> ไว้ใจได้ไหมเนี่ย
นี่ไงเห็นไหม
แต่พี่หนุ่มเป็นคนดีไงผมก็จะเชื่อนะถ้ามาชวนผมเล่นอ่ะ
ไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนเนี่ยมักจะแบบว่าเนี่ยโปรไฟล์ดีคนดีเชื่อเล่นแน่นอนปรากฏว่าวงนี้คุณผู้ชม
ทำไมอ่ะ อ่า ไว้ใจคนผิด
19 ล้าน
โอ้โห
วงแชร์ฮะคุณผู้ชม19 ล้านและมีแชร์แบบยังไงรู้ไหมแชร์แบบ2 วัน 3 วัน
เฮ้ยทำไมมัน
รายสัปดาห์ก็มีรายเดือนก็มีคือหลายวงมาก
ตายแล้วสั้นๆเลยเนาะ
จริงแล้วดิฮะต้องไปแจ้งความอ่ะสุดท้ายลูกแชร์ประมาณ10
ครับ
คนถูกเท้าแชร์คนหนึ่งโกงฮะ
อ่า
ต้องขึ้นโรงพักที่ระยองเล่าให้ฟังบอกว่าโอ้โหเท้าแชร์เนี่ยดูแล้วโปรไฟล์ดีมาก
ครับ
โปรไฟล์ดียังไงคุณผู้ชมครับคืออย่างนี้บ้านหลังใหญ่โตน่าจะรวยมาก
อืม
รถหรู 3-4 คันแล้วเวลาเลี้ยงสัตว์เนี่ยคุณผู้ชมครับซื้อมาเนี่ยตัวเป็นแสน
โอ้โห
ขนาดสัตว์เลี้ยงยังเป็นแสนคุณผู้ชมครับ
โปรไฟล์ดีนี่
โปรไฟล์ดีทำโปรไฟล์ดีทุกอย่างและที่สำคัญเที่ยวต่างประเทศบ่อย
โอ้หรูหราอีก
อ้าว ผู้เสียหายก็แบบโอ้โหหลงเชื่อสิคุณผู้ชมครับเพราะว่าโปรไฟล์ดีต่างๆลงเล่นแชร์ดีกว่าเล่นแชร์ยังไงแชร์เนี่ยมีประมาณ20 วง งงมากคุณผู้ชม20 วงคืออะไรรู้ไหม
งงอะไรบ้าง
แชร์รายวัน
อืม
ราย2 วันราย3 วัน
โอ้โห
รายสัปดาห์และรายเดือน
ไม่มีแค่รายชั่วโมงแค่นั้นเอง
ถูกและที่สำคัญคือเอาอย่างนี้ละกันถ้าพี่อยากจะเล่นวงไหนเรามีให้พี่เลือกนะเพราะมีตั้งแต่แชร์หลักพันไปจนถึงหลักแสน
โอ้โห
มีหลากหลายขนาดมีหลากหลายไซส์ให้พี่เลือกเลยบางคนถูกโกงนะ 4-5 ล้านอะ
อืม
ลงไปเล่นแชร์ลักษณะการโกงก็อ้างว่าแชร์ล้มบ้างไม่มีเงินจ่ายให้บ้างตามทวงเงินไม่ได้บ้างสุดท้ายไปทวงเขาบอกไม่มีอะอยากได้ฟ้องเอา
โอ้โห
บางทีคืออะไรรู้ไหมเดี๋ยวจะเอาปืนกรอกปาก
เฮ้ยอย่าข่มขู่สิอย่าข่ม
ข่มขู่ออกมาบางทีเนี่ยจ้างกาดมาทำอะไรรู้ไหม1คุ้มครองตัวเอง 2คือเอากาดไปทวงลูกแชร์
เออ เออ เอา
เอาฟังเสียงดูครับ
บางคนโดนประมาณ2 ล้านกว่า บางคนโดน4-5 แสน บางคนโดน2 แสนกว่าแสนกว่ามีทุกคน ประมาณถ้ายอดเงินที่เขาบิดออกไปประมาณ19 ล้านค่ะ คือทวงถามเขาทุกวันเขาก็พูดคำเดียวว่าไม่มีไม่มี รอขายของรอทวงคนนู้นรอทวงคนนี้โปรไฟล์ดีค่ะ บ้านหรูรถหรูสามีไม่ได้ทำอะไรเห็นอยู่บ้านเลี้ยงหมาเฉยๆ
อันนี้เอามาเตือนไว้คุณผู้ชมครับอย่าไว้ใจ
ครับ
สนิทแค่ไหนรักกันแค่ไหนก็อย่าไว้ใจ
เนาะใช่ไหมเป็นเพื่อนกันเขาจะไม่ค่อยจะมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องเงิน
เตือนได้เจ็บไปเยอะ
<laughs> มีประสบการณ์
มีประสบการณ์ตอนนี้ไม่ให้ใครยืมไม่ให้ใครอะไรทั้งสิ้นแล้ว
ทำธุรกิจดีกว่า
ไม่ทำด้วย
ทำ
ทำธุรกิจโกงเพื่อนโกง
อ่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ค่ะ